ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมไวเข้าไวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับเติมทั้งเกม FC Mobile และเกมอื่นอีกเพียบนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC Mobile กันเลยนะครับอ่ะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะครับมาก็มาอยู่ในวันพฤหัสเช่นเคยนะก็สัปดาห์ที่สามของกิจ Aqua and Inferno นะบอกเลยว่าตัวน่าเล่นถือว่ามีไหม อ่าในสัปดาห์นี้อ่ะอาจจะมีนิดหน่อยนะแต่ มาไม่ตรงตำแหน่งสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับอ่ะอ่ะก่อนที่เข้าไปดูใครที่เข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งครับแล้วก็ฝากร้านเกมไว้สักหนึ่งนะ CookieLand Shop ร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนครับรวดเร็วทันใจไว้ใจ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะก่อนที่เข้าไปดูในกิจกรรมเหมือนเดิมนะก็มีตัวเข้ามา ให้แลกนะครับก็จะเป็น นี่ดิโกกาก้านะตัวนี้เนาะสำหรับ สายฟรี หรือใครที่มีอะไรพร้อมอ่ะร้อยจงร้อยเจ็ดร้อยหกเงี้ยร้อยห้าเนาะ อืมแลกได้ไหมก็ถือว่าได้นะ ไม่ได้ว่าแย่ครับติดตรงพลังงานมาสี่เองนะข้อเสียคือกาก้าสี่ดาวแบบพลังงานเนาะอย่างอื่นดีหมดเลยนะครับถ้าใครไม่ติดเรื่องพลังงานเขาสี่แล้วก็ชอบกาก้าอยู่แล้วแลกได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกาก้านะอ่ะก็มีแค่นี้ครับอัปเดตเข้ามานะเราน้องนัดอยู่ในกิจกรรมหมดแล้วนะครับอ่ะ ก่อนก็ไปดูเหมือนเดิมนะครับต่อเวลาพิเศษนะ ต่อต่อเวลาพิเศษมาแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้อัปเดตเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งหมื่นแต้มยังมาเหมือนเดิมนะก็นะครับห้าพันยังอยู่นะครับแล้วก็ กิจกรรมทางเลือกนะก็ประมาณป่าปลายครับทีบาย อะไรเอ่ยที่มันถึงร้อยเจ็ดนะไปก็ทางเลือกกันไปนะครับ มาอยู่ในหนึ่งหมื่นของเรากันต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับนะสูงสุดคือร้อยแปดนะนอกนั้นก็เป็น เอ่อร้อยจบร้อยเจ็ดนะร้อยหกนะแล้วก็มีแต้มปะปลายไปนะใครดวงดีดวงเฮงก็มาคอมเมนต์กันได้นะมาไปผู้ความทำเพลงเปิดไปเลยนะครับไม่เคยได้ดีอะไรกับเขาหรอกนะครับนะ มาแล้วปืบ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  อุ้ย โอ้โหร้อยห้าสิบแต้ม อ่ะ อืมถือว่าดวงดีใช้ได้นะครับในสัปดาห์นี้นะเอาแต้มนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะก็จะเก็บแต้มไว้แลกตัวอีกเยอะนะครับนะ กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาเรื่องอยู่ไหนเอาเรื่องได้ร้อยห้าสิบแต้มนะอ่ะใครที่ดวงเดียวเองมาคอมเมนต์กันได้นะได้ตัวนี้ได้แต้มเท่านั้นเท่านี้นะครับนะก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดวงเฮงดวงปังๆกันด้วยนะครับผมอ่ะไปไปดูในกิจกรรมว่าตัวไหนเข้ากันบ้างนะครับไปไปดูแล้วไปแล้วผม อ่ะไปมาอยู่ในหน้ากิจกรรมกันก่อนนะครับกิจกรรมในสัปดาห์นี้เนาะง่ายๆครับไม่มีอะไรเลยนะครับเล่นมานะก็รับ <coughs> ในโทเค็นนี้ไปนะครับนะ ก็ใครเลือกกลุ่มไหนก็ยังมีนะครับ อะควายเฟอร์โนนะ ผมเลือกเป็นอินเฟอร์โนนะก็เป็นสีแดงนะครับก็จับคู่กันไปครับนะในคู่ไปก็เอาโทเค็นเนี่ยไม่รู้แจกทำ อันนี้พูดเตือนตัวแจกทำสุดตีนอะไรไม่รู้แจกเยอะแยะนะแล้วก็มาเผื่อคุณนะเผื่อคนไม่ได้ อ่าไม่ได้ค่อยตามเก็บอ่าไอ้ตรงนี้ไงมันมันหาย ถือว่าใช้เวลาหานานพอสมควรไอ้แต้มพวกนี้เนาะก็เก็บแต้มไปนะครับระบายทรงระบายสีหาเยอะแล้วก็เปิดเปิดเปิดเอานี้นะนะใครดวงดีดวงเฮงเนี่ยเปิดไอ้ตัวแบบเนี้ยผมเห็นแน่ได้ร้อยแก้วหลายคนเลยนะไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับนะใครดวงดีดวงเฮงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอ่ะไปพวกเรานำเพลงมาดูในแกลเลอรี่ของเราเลยดีกว่านะครับ ในสัปดาห์ที่สามเนาะสัปดาห์ที่สามก็ ถือว่าตัวตึงๆ ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งก็ถือว่า อืมงั้นๆนะครับในสัปดาห์นี้ก็เหมือนสัปดาห์แรกเลยนะครับ เออในตัวพวกนี้ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะตัวสัปดาห์ก่อนๆดูดีกว่าเยอะนะครับนะตรงนี้มองข้ามนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแบบ <coughs> ฟูเซลซีอย่างเงี้ยอ่า แจ็คทรงแจ็คสัน <laughs> อยากหาคอนเทนต์เอออย่างนี้ก็ได้นะว่าเออไม่ว่ากันไอ้พวกฟูทำฟูเนาะ นะโอ้เด็กแมนยูคิดถึงมาติดนะนะ ซี ดี เอ็ม ตัวตึงนะครับสำหรับมาติดเนาะถือว่าแต่แต่ในเกมนี้ไม่แนะนำให้แลกนะครับนะถ้าใครแบบไม่ชอบจริงๆเนาะ ตัวนี้ก็ ไม่ไม่มีแต่ตัวปัญญาอ่อนจริงๆนะครับนะสำหรับเอ่อ ไอ้สัปดาห์ที่สามนะครับนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะมีแต่ตัวปัญญาอ่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ ถือว่าถ้าใคร ร้อยเจ็ดวิ่งร้อยเก้าเป็นเอ่อ แอล บี สายเกมรับนะครับนะสูงร้อยแปดสิบห้าถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าแย่นะพลังงานสี่หลอดแต่เป็นปานกลางสูงเนาะไม่ค่อยเติมอาจจะหมดช้าพอสมควรนะแต่วิ่งร้อยเก้าเองนะครับถ้าใครไม่ได้ หา แอล บี กระดานหันขนาดนั้นนะมองข้ามได้นะครับนะ มองข้ามไปเลยนะครับ โคดี้เดอะกักโปโมเยส ก็ร้อยแปดสิบเก้าน้ำหนักเจ็ดสิบหกสี่ห้าอืมถ้าเป็นภาคที่แล้วนะ น่าเล่นแน่แรกแน่นอนนะสำหรับกักโปนะภาคที่แล้วห้าห้านะนะสำหรับภาคนี้สี่ห้าเนาะเด็กลิเวอร์พูลนะครับ แลกได้นะสำหรับผมเล่นได้เป็นตัวสำรองเงี้ยเออตัวสำรองตอเลสเงี้ยเออของในลิเวอร์พูลนะเอาเข้าเป็นตัวสำรองตอเลสหรืออะไรก็ตามมันเล่นคู่ตอเลสอะไรเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้มันไม่แย่นะครับสำหรับกักโปโมเยสเนาะอ่ะก็ใช้ สองร้อยแต้มเองนะถูกๆไปนะครับสำหรับ อามัดเดียโลตาเล่นะครับอามัดเดียโลนะครับสำหรับเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหัว อาร์ ดับเบิลยู นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอ่าน้ำหนักหกสิบเจ็ดนะห้าสี่นะวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเลยนะครับยิงหนึ่งร้อยเจ็ดนะโอ้การเล่นหมดเลยยี่สิบสี่ถือว่าติดเท้าแน่นอนนะข้อเสียครับพลังงานนะครับนะเอาเป็นตัวสำรองหรือแบบฟูลแมนยูเล่นๆงั้นเออน่าสนใจนะว่ามีเหนือชั้นนะแล้วก็สูงปานกลางนะสำหรับ อามัดเดียโลเนาะก็ <coughs> ข้อเสียคือพลังงานแค่นั้นเองเดียโลเนาะนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับอามัดเดียโลนะครับตัวต่อมา ซี ดี เอ็ม กูดูซี่นะครับ คือแบบเป็น ซี ดี เอ็ม เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเคยมีร่างร้อยห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออที่มันมาตึงๆเหมือนกันนะสำหรับกูดูซี่เนาะกิจไหนไม่รู้อะครับที่มัน เออเป็น ซี ดี เอ็ม แบบ <laughs> แบกแนวเลยนะร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักหกสิบแปดนะสามห้านะครับฝีเท้าร้อยสามถือว่าใช้ได้นะ การตั้งรับร้อยสิบห้าสภาพร่างกายร้อยสิบเจ็ดเลยนะครับพลังงานดี skill ดีนะครับสำหรับกิดูซี่นะ work rate ดีด้วยครับปานกลางสูงนะ อ่ามี playmaker นะครับสำหรับกีดูซี่นะ ใครที่ไม่มีซีไม่มี ซี ดี เอ็ม เนี่ย ซี ดี เอ็ม ร้อยเจ็ดเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นะในมินิก็ถือว่าเก่งพอสมควรนะผมเคยเห็นละเก่งมากนะสำหรับเกดูซี่นะครับใช้แต้มมาเยอะด้วยนะสี่ร้อยห้าสิบแป๊บๆก็เก็บกันได้แล้วมั้งนะครับนะ เอา แอล บี ก่อนนะครับสำหรับ เอ่อโรเบอร์สันนะสำหรับเด็กลิเวอร์อีกแล้วโหกิน สัปดาห์นี้ลิเวอร์เยอะพอสมควรนะไหม ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วน้ำหนักหกสิบเจ็ดนะห้าสามนะครับนะฝีเท้าร้อยสิบสี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับการตั้งรับร้อยสิบเจ็ดนะสภาพร่างกายร้อยสิบสี่นะครับพลังงานดีแน่นอนนะสำหรับโรเบอร์สันนะ skill สามนะครับ ก็ work rate สูงๆนะครับพยายามแต่ลูกขวาสนามนะครับสำหรับ แอนดรูโรเบอร์สันนะสำหรับเด็กลิเวอร์นะครับแลกได้เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ แอล บี เนาะสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม มาตัวต่อไปครับ โอมานมามูสนะครับกองหน้าจากแมนซิตี้นะครับนะร้อยแปดสิบสามน้ำหนักแปดสิบเอ็ดนะสี่ห้านะครับข้อเสียคือพลังงานอีกแล้วนะแต่ใครฟูแมนซี่อย่างเงี้ยชอบแมนซิตี้เนาะคู่หาเล่นโห คู่หาเล่นก็พลังงานน้อยคู่เลยนะครับนะหาเล่นก็สี่นะครับก็เอาไปเอาแมมุดตัวจริงหาเล่นสบองก็ได้นะครับสำหรับฟูแมนซี่เนาะวิ่งร้อยยี่สิบหกนะยิงร้อยสิบเก้านะครับนะเลี้ยงบอลร้อยสิบเจ็ดถือว่าใช้ได้เลยนะนะ มียิงประตูจากที่ไกลครับโอ้สูงต่ำนะครับทำให้พลังงานอาจจะหมดช้ากว่าปกตินิดนึงนะครับอาจจะหมดประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับปกติหกสิบ ไอ้พวกนักเตะสี่หลอดก็จะหมดกันแล้วนะหกสิบนิดๆอ่ะเริ่มหมดกันแล้วนะแต่ สูงต่ำเนี่ยอาจจะหมดประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบก็ได้นะสำหรับโอมามามูสนะครับนะก็นัดแรกครับสำหรับเด็กแมนซี่นะก็ใช้แต้มห้าร้อยอ่ะก็ฟูลแมนซิตี้ก็พิจารณากันเอานะครับ ริเกลเม่ ผมว่ามองข้ามนะครับเพราะว่าพลังงานเลยถ้ามาพลังงานสี่ครึ่งนะแล้วก็มาในสภาพนี้นะผมว่าน่าเล่นนะครับนะแต่มาอย่างนี้โอ้ย มองข้ามนะทุกอย่างดีหมดนะสำหรับริเกลเม่ปานกลางต่ำไม่เป็นไรนะครับสำหรับตำแหน่ง ซี เอ็ม เนาะมีเหนือชั้น playmaker เอ่อยิงสายก้อยนะตัวสูงด้วยนะหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักเจ็ดสิบเก้านะครับสี่ห้านะก็อย่างอื่นดีหมดนะครับติดตึงตรงที่พลังงานนะครับแล้วก็ใช้แต้มห้าร้อยนะครับผมว่า เก็บอะเก็บอีกห้าร้อยไปเอาโซคราเตสดีกว่านะครับนะ ซี บี นะครับสำหรับบิ๊กโซโซแคมเบลนะครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะน้ำหนักเก้าสิบนะสามสิบห้านะวิ่งหนึ่งร้อยห้าเลยนะการตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับสภาพร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบสองโอ้ผมเลยว่าตึงมากนะครับก็พลังงานสี่นะมันเป็นไรกองหลังเนาะ มีเนทัคเคิลนะครับหมูลูกสมพลังนะต่ำปานกลางโห work rate ส้นตีนอะไรเนี่ยโอ้โห work rate ต่ำปานกลางแต่ก็เล่นได้ครับนะหลังสามหลังห้านะผมว่าตึงแน่นอนสำหรับ บิ๊กโซนะโซแคมเบลนะใครที่ อ่าไม่มีกองหลังเนี่ยก็แลกได้นะนะใช้แต้มหกร้อยห้าสิบนะครับสำหรับบิ๊กโซนะ ตัวต่อมาสโค ซี เอ็ม อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ด สี่ห้าใครที่เล่นสโคล่าง ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดร่างทันเดอร์หรือเปล่า เอ่อทันเดอร์สายฟ้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ใครที่เล่นร่างนั้นชอบอ่ะก็จัดเลยนะนะพลังงานอยู่ด้านเกมแน่นอนครับ skill สี่นะนะ skill ดีด้วยอ่ะมีเนเนเกิลครับโซโล่โซพลังเอ้ยโซลุกเอ้ยไกลเออ ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เอ่อ playmaker เออ สูงปานกลางสำหรับอ่าอ่าสโคเนาะ กองกลางหัวแดงเพลิงนะครับใครที่ฟูลแมนยูเงี้ยอ่ะ ชอบสโคอยู่แล้วก็จัดนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะห้าร้อยแต้มนะจัดเลยนะก็ถือว่าเก่งนะครับนะสำหรับในตำแหน่ง อาร์ ซี เอ็ม เนาะ มาดู แอล ดับเบิลยู กันก่อนนะครับสำหรับริวัลโดนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับน้ำหนักเจ็ดสิบห้านะห้าสี่นะครับนะก็พลังงานดี skill ดีนะครับมีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสองโอ้โหถือว่าตึงเลยครับสำหรับริวัลโดนะ อ่านายนายงนะนายงนายงริวัลโด นะครับนะ ก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเออ work rate ดีด้วยนะสูงต่ำนะครับแต่ใครที่รอได้ผมว่ารอก่อนนะสัปดาห์หน้านะใครที่ต้องหา แอล ดับเบิลยู เนาะ อ่าควารัสเคเลียอาจจะมา แอล ดับเบิลยู นะอาจจะนะครับนะ ไม่ใช่ว่ามันจะมา แอล ดับเบิลยู เลยนะครับอาจจะเป็น แอล ดับเบิลยู นะครับนะหรือ มา อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้นะหรือมา เอส ที เงี้ยก็ไม่รู้นะฮะสำหรับควารัสเคเลียเขาเล่นได้สามตำแหน่งนะครับ อี เอ อาจจะมา อาร์ ดับเบิลยู ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็รอได้รอนะครับแต่รอไม่ได้ก็ริวาโดก็เก่งนะครับนะถ้าใครไม่ เอ่อซีเรียสเรื่องเท้านะเพราะว่าตัดยิงข้างขวาอาจจะต้องกดเบากว่าปกติหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสำหรับริวาโดนะครับแต่ใครรอได้ก็รอสัปดาห์หน้าดีกว่านะอ่าควารัสเคเลียอาจจะเข้านะครับ อ่ะคาฟูก่อนนะครับนะคาฟูกันก่อนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักเจ็ดสิบห้า สามสิบห้านะครับคาฟู อาร์ บี เนาะ ก็พูดตรงๆเลยนะครับใครมีเอ่อ ครับใครมีตูรามอ่า ใครอีกอ่ะอ่าใครมีซาบอต้าอ่าผมว่ามองข้ามคาฟูได้เลยนะ ก็เพราะว่า work rate เป็นสูงปานกลางนะครับ work rate คาฟูก่อนๆจะเป็นสูงๆนะผมชอบ work rate สูงๆมากกว่านะก็สูงปานกลางเล่นได้ไหมเล่นได้แหละนะมีพยายามแต่ลูกของสนามด้วยแล้วก็เหนือชั้นยิงสก้อยนะแต่ ใครที่มี อาร์ บี ตึงๆอยู่แล้วอ่า แต่ที่ที่มีแบบพวกตูรามพวกซัมบอตอย่างเงี้ยอ่า พวกแบบตัว U T O T Y อาร์ บี เออแล้วก็ตามนะครับผมว่ามองข้ามได้นะสำหรับคาฟูแต่ใครที่ไม่มีอ่ะเป็น อาร์ บี หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดอ่ะแล้วอยากเสริม เป็นคาฟูผมว่าเออน่า น่าเสริมเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าใครแบบมี ตัวพวกนั้นอยู่แล้วก็มองข้ามคาฟูนะไปไม่ได้อะไรมากมายนะครับสำหรับคาฟูนะถ้าแม้ work rate สูงๆผมว่าน่าแลกเลยนะแต่แม้ work rate สูงปานกลางมัน มันจะหลุดตำแหน่งหน่อยนึงนะครับสำหรับคาฟูนะแต่ถ้าใครชอบคาฟูอยู่แล้วเล่นล่างร้อยห้าเงี้ยเออร่างกิจหิมะเขาแล้วมาเข้ามือเนาะแล้วก็ชอบเลยนะครับก็มาเล่นคาฟูร่างนี้ได้นะแต่ work rate จะไม่เหมือนกันนะร่างหิมะมันสูงๆเนาะ ก็ร่างนี้เป็นสูงปานกลางนะก็พิจารณากันเอานะครับนะ อ๋อมาตัวสุดท้ายและท้ายสุดของเราในคลิปนี้นะครับสำหรับ พญาวานอนเกเรตเบลนะครับมาตำแหน่ง เอส ที เฉยเลยนะครับนะ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับน้ำหนักแปดสิบเอ็ดนะห้าสี่นะครับวิ่งหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะโหยตึงมากนะนะ ยิงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเล่นบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ก็ พลังงานดี skill ดีมี ยิงฟรีคิกทรงพลังอ่ะยิงปัดโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลสูงปานกลางนะครับ ก็ เอาง่ายๆใครอยากเล่นกองหน้าง่ายๆไปเอา ยู ซี บี โอ นะครับนะแต่ถ้าใครแบบชอบแกเรตเบลเล่นตัวใหญ่ๆแล้วมัน เข้ามือใน patch นี้ เบลก็ใช้ได้นะครับนะไม่ได้ว่าแย่นะครับสูงแล้วก็ อ่าแข็งแกร่งนะพอสมควรนะสำหรับแกเรตเบลเพราะว่าแพทนี้มันสับมันตอกไม่ค่อยจะไปแล้วนะนะก็ไอ้พวกตัวเล็กๆมันจะได้เปรียบมากกว่านะถ้าให้เลือกจริงๆแนะนำเป็นยูเซนะครับในตำแหน่งกองหน้านะอ่าแต่ใครจะเอาไปเล่นอ่าโยกเนี่ยเบลมันเล่นได้ อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู เลยนะครับแต่ใครจะเอาไปเล่นตำแหน่งโยกของเขาอ่ะแนะนำเลยนะครับนะสำหรับเกเรตเบลเนาะถ้าใครไม่ติดเรื่องโอเวอร์ต้องลดมาอย่างเงี้ย ผมผมชอบเบลครับ ไปเล่น จะเอาไปเล่นเอ่อ อาร์ ดับเบิลยู เงี้ย โอเวอร์เท่าเอ่อตัว ที วาย เออนะใช่ไหมตัว ที วาย ร้อยเจ็ดของเขาอ่ะเออตัวโอเวอร์จะเท่าตัวนั้นเลยนะครับแต่ความเร็วก็บัฟมาพอสมควรนะสำหรับเกเรเบลร่างนี้นะครับนะก็อยู่ที่เพื่อนๆละชอบ ถ้าเอาไปเล่นกองหน้าผมไม่ค่อยแนะนำนะไปเล่นอ่ะ ยู ซี ดีกว่านะครับแต่ถ้าเอาไปเล่น อ่า อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู อาร์ อาร์ ก็ค่อยว่ากันนะก็ค่อยน่าเล่น มาขึ้นมาอีกนิดนึงนะสำหรับแกเรตเบลเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มตัดสินใจกันเอานะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะพูดมาถูกใจใครกราบขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับผมอ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ผมว่าเหมือนสัปดาห์แรกเลยอ่ะมันดูแบบกักกักงักงักยังไงไม่รู้นะเบลไม่แม่ W มาเป็นมาเป็นเอทีเฉยอ่ะโหอะไรไม่รู้นะครับนะก็นะก็ประมาณนั้นละกันสำหรับสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆละ จะรอบ่อยหรือเปล่าในสัปดาห์หน้าผมว่า อ่าได้ข่าวว่ามีวิเอล่ามี เอ่อควารัสเคเลียอ่าก็ใครรอสองตัวนี้ก็รอสัปดาห์หน้านะครับว่าจะมันจะมาตำแหน่งไหนนะครับนะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งแล้วก็ฝากร้านเติมเกมครับมาสักหนึ่งร้านกินและช็อปร้านเติมเกมดีคุณภาพครับไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนำรวดเลยดันจาว่าจาก CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่ะใครที่กำลังเปิดแพ็คเปิดการ์ดเนาะขอให้ดูเลยดีดวงปังๆนะครับขอให้ ได้แบบตัวร้อยแปด ร้อยเก้าที่เราต้องการเลยนะครับได้แบบ แกละเบลป่ะแฮมาต้องไปเปิดแต้มแรกเนาะเออใครอยากเล่นนะครับขอให้ดวงดีดวงปังๆกันด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะก่อนจะลาครับขอกล่าวว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ